อืม
แต่ว่าก็ขอบคุณมากที่มีน้องแฟนคลับขึ้นมาบนรถ
ครับ
แล้วก็เปิดเพลงแล้วก็อุ้ยพี่หนูชอบเพลงนี้มากเลยเนี่ยไม่รู้ใครร้อง
เออ
หอยมากเลยค่ะน้อง
ใจใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น Cassette Club
Cassette Club.
จริงหรือไม่
อะไรเล่า
เอาอีกแล้วเหรอ
ตองคือนักล่ารางวัลแต่งตัวแฟนซี
ฮะ
คุณไม่ต้องมาก้มนะ
มันได้เองอ่ะเขาเรียกจริงหรือเปล่ามันได้เองไม่ได้ตั้งใจ
เป็นยังไงชุดชุดแฟนซียังไงฮะ
ก็แบบเวลาไปงานต่างๆอย่างเงี้ยงานวันเกิดเพื่อนอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบ
เออ
อืม
ว่าเฮ้ยธีมนี้ธีมนู้นอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะแบบเออก็เขาแต่งกันเนาะเราก็แต่งด้วยแต่ว่าเราไม่ได้ตั้งใจว่าเราจะได้อ่ะแต่พอมันได้มาบ่อยๆมันอุ้ยแต่ละปีนี้แล้วฉันจะแต่งเบาแล้วเพื่อนฉันจะจำฉันได้ไหมในงาน
เอาธีมนี้ธีมนี้อ่า
เอ
อ๋
อ่า ก็เลย
อ
อ
อ่ะแต่งแรงก็ได้อันนี้เอามาจากไหนเนี่ยใครเป็นคนให้ข้อมูล
เป็นข้ออ้างแหละ
ทีมงานเราไม่ธรรมดา
จริงๆแล้วชอบสนุกใช่ไหม
แต่ว่ามันก็สนุกดีนะ
เออ
ล่ะ
มันสนุกดีเพราะว่า
อย่างอย่างอย่างเช่นชุดอะไรฮะ
แต่งตัวเป็นอินเดียอย่างเงี้
อ่
เออ
ยก็จริงๆมันเป็นแบบอาหรับอะไรเงี้ยค่ะ
า
คนเดียวเขาไปหลายหลายแฟนซีไง
มันเยอะไปหมดอ่ะ
เออเออเออ
เขาบอกว่าแฟนซีคุณเนี่ยถึงขั้นได้รางวัลบินไปต่างประเทศเออ
เออ อ๋อใช่แต่ก็ไม่ได้ไปเนี่ยเสียหมด
<laughs>
<laughs> ได้ตังค์ด้วยมันดีตร้งนี้แต่ว่าคือที่
โอ
เออ
เสียไปยังไม่เท่าที่ได้นะ
รอ
เสียไปเยอะมากเลย
<laughs> ชุดแพงกว่า
จัดเต็มไงชุดเต็ม
คือตองเองเนี่ยตั้งแต่เป็นนักร้องมาเพลงเพราะๆเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยและทีนี้สำคัญก็คือวันนี้เราจะมาพูดถึงเพลงที่อยากรู้เบื้องหลังคือแบบว่าเฮ้ยเพลงเนี้ยมันมายังไงตอนนั้นมัน
อืม
ได้
เกิดขึ้นได้ไหมจำได้ไหมอ่ะอย่างเงี้ย
ไม่รู้อ่ะถามมาก่อน
อ๋อครับ
อ่ะอย่างเช่นเพลงอยู่ดีๆก็อยากร้องไห้
อยู่ดีก็อยากร้องไห้ค่ะเพลงนี้พี่เจฟเป็นคนแต่งนะคะพี่เจฟก็บอกว่าเหมือนมันมีสัมมนาของของกรามิการนะคะก็แบบไปเที่ยวต่างจังหวัดกันเนี้ยแล้วตองก็ไปนั่งคุยกับพี่เจฟที่ข้างน้ำตก
อันนี้มันมายังไงไหน อืม
แล้วก็แบบคุยนู่นคุยนี่อาจจะหลุดคำนี้ไปว่าแบบอยู่ดีๆก็อยากร้องไห้พี่เจฟก็เลย
เอาเป็นประโยคที่เราพูดเอง
ใช่ค่ะแล้วก็พี่พี่เจฟก็ไปทำเป็นเพลง
อ่ะฮะ
อื
คือตอนจะบอกว่านักแต่งเพลงสมัยก่อนเนี่ยพี่ๆทุกๆคนเนี่ยมีความสามารถมากๆนะที่พี่เป้พูดว่าเออตองมีเพลงดังๆเยอะอะมันไม่ใช่จากตัวตองนะ
ม ครับ
มันคือพี่ๆเขาสามารถเอาตัวเราไปถ่ายทอดเป็นเพลง
เออ
อื
ได้
หยิบจากคำพูดคำเดียวเนี่ยมาทำเป็นเป็น
ม
ใช่
เพลงเลย
แล้ว moment ตอนนั้นคือคุณทำไมถึงพูดคำว่า
ใช่
อ่ามันเศร้าไหมหรือว่าไม่เกี่ยวเลย
อยู่ดีๆก็อยากร้องไห้ขึ้นมา
น่าจะมีความเศร้าอยู่จำไม่ได้แต่พูดไปเรื่อยอะเพราะว่ากว่าจะออกมาเป็นหนึ่งอัลบั้มพี่เป้พี่ต้องตองต้องเขียนสมุดเขียนเรื่องราวของตัวเองอะส่ง
อืม
ครับ
การบ้านให้พี่แว่นทุกวัน
อ๋อเหรอ
เพราะพี่แว่นเป็น co-produce พี่แว่นก็จะเอาที่ตองเขียนทั้งหมดอะเอาไปเป็นสำนวนแล้วก็ไปให้พี่ๆเขา
อ่า คือเพลงเนี่ยจะต้องมาจากตัวเราล่ะ
ใช่
เรื่องทุกอย่างมันจะมาจากตัวเราทั้งนั้น
ใช่
อ่า
อ่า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 
ใช
อ่ยู่ดีๆก็อยากร้องไห้ก็คือเป็นประโยคที่ออกจากปากเองแล้วก็เลยได้ไปเป็นเพลงนี้ซึ่งดัง
ว่า
ดังมาก
มาก ทุกวันนี้ยังเปิดอยู่เลยตอง
มีคนขอมาทาง
ใช่
Green Wave บ่อยมาก
อืม
ขอบคุณ Green Wave มากเพราะว่าทำให้คนได้ฟังเพลงตอง
อืม
อืม
แต่ว่าก็ขอบคุณมากที่มีน้องแฟนคลับขึ้นมาบนรถ
ครับ
แล้วก็เปิดเพลงแล้วก็อุ้ยพี่หนูชอบเพลงนี้มากเลยเนี่ยไม่รู้ใครร้อง
<laughs> แต่ว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่เป็นเด็กรุ่นใหม่
เออเออ
หอยมากเลยค่ะน้อง
<laughs> ใจใจเย็นเย็นใจเย็น
ใจเย็นแต่ว่ามีหนึ่งเพลงที่ผมแบบประทับใจมากเพราะว่าตั้งแต่ฟังเนื้อหาละก็คือทานข้าวกันไหมไม่ก็รู้สึกว่าทำไมคนเราถึงแต่งเพลงทานข้าวให้บอกเลิกกันได้อะคือแบบเออมัน
เออ
เพลงนี้เนี่ยพี่ดี้แบบแต่งเร็วมากนะแป๊บเดียว
เกิดจาก อืม
ในห้องอัดแต่งทั้งทำนองแต่งทั้งเนื้อเพลงแล้วก็บอกว่าเออเนี่ยเอาแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยแล้วก็ให้พี่พี่น้องมาเล่นกีตาร์
มันแปลกดีนะเพราะว่าประโยคในเพลงมันคือง่ายๆเลยนะ
คืออาจจะมาจากที่ตองพูดแต่เรื่องกินตลอดเวลาหรือเปล่าก็ไม่รู้
เออ
เวลาเราเข้าห้องอัดเนี่ยพี่ๆก็จะมาให้กำลังใจ
อ่
อืม
ทุกๆคนนะคะอย่างการมีแกนมีพี่นิ่มสีฟ้ามีพี่ดี้มีพี่เจี๊ยบมีพี่แว่นมีคือแบบมีหมดเลยอ่ะ
า ครับ
เขาก็จะมาดูเราอัดกันมาให้กำลังใจในแต่ละเพลงแล้วตองก็จะแบบพี่กินยังไก่ตะกร้าอร่อยนะที่เนี่ยอะไรเงี้ยตองก็จะชวนทุกคนกินเพราะตัวเองจะได้กินด้วย
เออ อืมเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นเพลงนี้เพราะชอบพูดถึงเรื่องกินกินข้าวมา
เออ
ดูตั้งแต่พูดมาไม่เห็นมีอะไรดีเลยนะ <laughs> เอาแต่กิน
แต่เป็นเพลง <laughs> ดีออก <laughs> กลัวเธอรู้เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ดังอยู่
ใช่
เพลงนี้ที่มาเป็นยังไงบ้าง
เพลงนี้ก็น่าจะเหมือนเดิมอะค่ะเมาส์ไปเรื่อยคุยไปเรื่อยแล้วก็แบบพี่เขาจับอันนี้น่าจะพี่เจี๊ยบใช่ไหม
อืม ครับ
สมมติมีช่วงอกหักมีช่วงอะไรอย่างเงี้ยเสียใจก็จะโทรศัพท์เล่าให้พี่เขาฟังพี่ก็จะเหมือนแบบจริงๆเหมือนเป็นหมอโรคจิตให้ตองด้วยนะบำบัดบำบัดไอ้นี่ก็พี่ดี้อย่างเงี้ยบอ
อืม
อ่าอ่า
กว่าบางทีแบบตองแบบเศร้ามากมามา มามานอนนี่ก็ไปนอนบ้านพี่ดี้ไปนอนกับพี่ดุ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะตั้งแต่พี่ดี้ยังไม่มีลูกอะ
อ่า ครับ
<laughs> ไปอยู่กันอย่างนั้นจริงๆอะค่ะแล้วก็พี่ๆเขาว่าเย็นๆเขาก็จะแวะไปบ้านพี่ดีบ้างก็จะเจอทุกคนเป็น
อ่า
การมีแกนเป็นอะไรที่อบอุ่นจริงๆนะอยู่แล้วเหมือน
อืมอืมอืม
ครับ
ครอบครัวมากกว่า
อย่างเมื่อกี้ก็มีคุณผู้ฟังส่งข้อความมาบอกนะ
ว่า
ทานข้าวกันไหมเนี่ยเคยถูกบอกเลิกด้วยเพลงนี้เมื่อสิบสิบเอ็ดปีที่แล้ว
นั่นไง นั่นไง
เออ
เพลงคุณเนี่ยเขาส่งเพลงไปบอกเลิกกันได้อย่างนี้เลยนะสมัยก่อนนะ
ไม่เสียใจแต่ว่าจะบอกรู้สึกดีก็ดูน่าเกลียดเนาะแต่ว่าเป็นส่วนหนึ่งไงที่ทำให้เขาแบบได้ร้องไห้กับเพลงของเราเอ
ชัดเจนสักทีชัดเจนสักทีอ่าเป็นการชัดเจนสัก
อ
เออ
ที
แต่เอาจริงๆนะเราไปทำอะไรผิดไว้เปล่า
เออถ้าเกิด
เออ
เลยโดนบอกเลิก
ตามเนื้อเพลงก็คือตัวคนนั้นทำผิดก่อนใช่
ใช
อื
่
ไหมเออ
ก็เลยโดนบอกเลิกไงซึ่งเอาจริงๆก็รู้สึกว่าขอบคุณนะคะที่ให้ตองได้เป็นส่วนหนึ่ง
มเออ เอาละวันนี้ขอบคุณสำหรับตองมาก
ครับ
ขอบคุณจริงๆนะครับที่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ที่สละเวลานะฮะความแบบอยากอยู่เฉยๆไม่อยากจะเจอใครแล้วก็มาเจอกับเรา
ก็
นะครับ
เออ
พูดไปเลยสลับเวลาความขี้เกียจอะ
Cassette Club.
Cassette Club.